อย่างงามนะครับดอกนี้ สมบูรณ์เลย
สมบูรณ์แบบโอ้ยขาก็งาม
ผึ้งเลือด เกิดมาจังไดบุนี่
งามแฮะ
เขียวอีก
เอาดอกหนึง
จูมมันครับ ดอกจูมมัน เอาขึ้นมาเถิงเลยครับ ไม่ผล สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สวัสดีพ่อลุงแม่ป้า สวัสดี เอฟ ซี ไทยลาวทุกคนครับ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานก็สิพาเลาะเขื่อนครับมื้อนี้ หาเห็ด สิได้เห็ดหยังแหน่ก็ไปลุ้นนำกันนะครับ
จ้า
เห็ดผึ้งเลือด เกิดมาจังไดบุนี่
บู้งามแฮะ
อืม คุณ
บ่ได้อันนี้เลย
โอ้ยเนาะ อย่างงามนะครับดอกนี้ สมบูรณ์เลย
สมบูรณ์แบบโอ้ยขาก็งาม
พอเรื่อยๆอยู่ครับ พอสองดอก ได้ดอกหนึ่ง
โอ้ยขาใหญ่แฮะ
ขาใหญ่เนาะ
อือ
อุ้ย
แม่ถาก ถากกินหน่อยนึง
พอเห็ดลังเขียว สองดอกเลย
สองดอกงามๆเลยว่ะ
สิพออีกอยู่ดอก
ข้างหน้าเป็นหมู่อยู่บ่จักแต่คนบ่เข้าก่อน
เห็ดลังเขียว
เห็ดหลังเขียว
ในโพน
โอ้ย
แต่เบิดเนาะ
หักกันแล้ว บ่บ่อันมันแข็งอยู่ได้แต่ว่าได้หักแล้ว
แกงได้อยู่
ได้
เขียวอีก
เขียวดอกหนึ่งลูกค่ะ
ลังเขียวเลาะห้องครับ แดงลังจับ ดอกเดียว
แข็งแข็งเลย
เห็ดบาน
จ้า
เห็ดลังแหล่ครับ พอเป็นหมูเลยหมูใหญ่เลย
เฮ็ดลังแดดดอกงามๆ มันบ่ถือฝนมันงามอยู่ดอก
ดอกจูมครับ
จุ่ม
ดอกจูมมัน จูมมันครับ งามเลยตัวนี้จูมมัน
จุ่มยังมีอยู่เนาะ
อืม อยู่ใต้ใบตอง ครับ ออกขึ้นมาถึงเลยครับ ได้ผล
งามแฮงเลยตัวนี้ พุ่นน่ะแข็ง
ดอกเถาก็มีดอกนุ่มก็มี
แกงปนกัน
เดี๋ยว ดอกงามดีเนาะ
ดอกแข็งพร้อมเด้อ
ดอกแข็งพร้อม
โอ้ยแข็ง
งามแบงแบง <laughs> เกิดสอนกันเลย สองดอกคูเลยตัวนี้
สองดอกคู่ งามแห้ง ขาแข็งขนาดเลย
ออกร้ายขนาดเนาะ
ออกเป็นหมู่เลย
เป็นหมูใหญ่เลย
เถานม ใส่กันไปเลย แต่ว่าขานี่มาตรฐานแห้งเด้อ ถึงดอกมันสีเหี่ยวมันถือแดดแต่ว่าขานี่โอ้ยแข็งจุดเลย อืม
ดอกนี้
งามคักเนาะ
งามครับ
แข็งบ่อยากเอาถึงเลย
ดอกใหญ่เนาะตัวนี้
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แต่ว่าแข็งแห้ง
เฮ็ดหน้าหวานครับ มาแกมลังแหล่
อืม
เฮ็ดหนาวครับ แหย่กันเลยเฮ็ดมันหนาวแห้ง
พ่อแม่ลูก เห็นปะ โอ้ขาแข็งแห้งเด้อ
เป็นเงาเลยเนาะ
เป็นเงาเลยพ่อแม่ลูกเลยครอบครัวนึง
หน่อยมันครับ ดอกจูมมัน ดอกจูมมันอีกแล้ว
ดอกจูตัวนี้แห้งงามแห้งเนี่ย โอ้ขา
ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่แห้ง โอ้งามแห้งเลย บ่มีคำบรรยายเลยงามขนาด ปีดอกนึง โอ้ยแข็งแห้ง
แข็งขนาด
ไปเอาอีก
ดอกใหญ่ขนาด
ดอกใหญ่แต่ขาวคุณภาพแห้ง โอ้ย
นี่ดอกน้อยมันเลย
โอ้ย งามแห้ง
สามดอกเลยเนาะ
สามดอกเลย
สามสี่ดอกเลย
สามสี่ดอก โมสี่ตัวนี้ หมดขั้นกับพ่อหมดขั้น ไป
จุ่มหน่อยมัน ดอกหน่อยอีกแล้ว ตัวนี้ดอกพอดี
งามแฮง
ดอกงามเลยตัวนี้
งามเลย
มีแต่ดอกงามๆจุ่มๆ
เดี๋ยวดอกจุ่มๆเลยเนาะ โอ้งามแฮง ขานี่แล้วไปเอาจุ่มๆ
เห็นแต่ใบตองมันโนนครับ เขียว
นี่ดอกนึง ถามเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นอยู่บ่เห็น
<laughs> คือกันขนาดเนาะกับใบตอง
โอ้ย เหยียบเหยียบห้าดอกได้สองดอกนะรุ่นนี้ สีคือพะโล งามแฮง ออกเป็นหมู่ด้วยนี่
เออเกิดในเงากอเลยเนาะ
เออ เอาสิเลย ติดกันแห้ง
เป็นหมู่เลยคุณ
พ่อแม่ลูกเพิ่น ที่ดิน ดินสาย
ริมเขื่อนครับ
นี่ดอกนี่
โอ้ใหญ่ขนาดดอกนะ
เถาอยู่หักขาแข็ง แกงปนกันไปเลย โอ้ย
งามเนาะดอกตัวนี้
งามค่ะ มันมีเถาดอกเถา เถาเหี่ยวถือแดดแต่ว่าขาแข็งแข็งนี่ดอกนึง อุ้ย ขาเพิ่น
<laughs>
ดอกน้อย เห็นไหม ดอกนึง งามแห้งเนาะ
หมู่หาเลยตัวนี้
พยาบาลอยู่ข้างหลังตัวนี้ไม่แต่ลูกบาศ โอ้แขนหักเด้อ
อายุมาทันเพิ่นเนาะ
เออ อีกมือสองมือเถา
<laughs> แต่แสบขนาดดอกนี่
เนาะขาเป็นไงโอ้แสบอร่อยแล้ว แกงหวานอร่อยยังเป็นเห็ดเรื่องแหล่แล้ว แห้งแสบอร่อยขนาดเห็ดขาวดินยังแกงหอมเลย
เฮ็ดหน้าหนาวเนาะ
เห็ดหนาหนาวแสบ
เฮ็ดขาวดินก็ยังแสบ
อืม เห็ดขาวดินก็เอาได้ถึงบตีเลยมันหอม
ดอกใหญ่ขาแข็งครับ
ดอกใหญ่ขาแข็งเด้อ โอ้ยแข็ง บ่เท้าเด้อจ้าบ่เท้า มันถือแดดซื่อๆ โอ้ย ขาแข็งแหงเด้อ ดอกหนึ่ง ไปถอยหลัง อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง
เครื่องโพนบ่
อยู่ข้างโคนดอกหนึ่ง แนมบ่เห็น ไปถอยหลัง
ก็ต้องโผล่จากขี้ดิน
สอนกัน
ขี้ดินยังติดหลังบนอยู่
<laughs>
สดๆเลย
นี่ เห็นบ่ นี่คู่หนึ่ง ตอดขนาด
อืม
หมดขั้นยองแล้วเด้อ
บ่คันได้เนาะ
หมดขั้นได้ เฮ็ดแสบหมดกระไร โอ้นี่ดอกหนึงแน่บ่เห็น
<laughs>
<laughs> ขนาดอยู่น้ำกัน
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
ค่าขนาดหมู่นี่
ขนาด
ยาวเลย ดอกใหญ่ดอกน้อยสมกันเลยเพิ่นเกิดบ่ทันกัน
กำลังอันนี้เลย กำลังไว้ท้อง กำลังแกงแสบ ขี้ดิน
ใช่ครับเพชรแนมเห็นอยู่บ่
<laughs> ขนาดผู้เก็บยังแนมอันนี้เลย หายากแข้ง สีคือกันก็ใบใหม่ บานเฮ็ดอันนี้เพิ่นหลีอยู่ใต้ใบไม้พร้อมได้
<laughs>
แข็งขนาด
เหยียบก็ เหยียบก็ปานน่ะบ่เห็น
เหยียบกับปานนั้น ทั้งหลัง โอ้ยตัวนี้ฮักเขายังบ่เห็นเลย
เกือบ
<laughs> เกือบ โอ้แข็งแท้วะ
ขาเลิกเนาะเพิ่นเนาะ
อืมขาแข็งพอ เห็นสองดอกนี่เด้ ตัวนี้บ่เห็น อืมแข็งแฮะ
อยู่ดอกเดียวเพิ่นนี่
งามขนาด
จุ่มครับ
ดอกจูมมันเนาะ โอ้ขาแข็ง อยู่เป็นหมู่ได้กัน
เป็นหมู่เลยจุ่มกันเลย
อืม ขาใหญ่แห้ง ตัวนี้อยู่ส่งทาได้เนาะเนี่ย โมโหทาอยู่เลย โอ้อันนี้มันตำมันขาด
เออขาเสือขึ้นบ่ได้
ขาคือเอาขึ้นมาได้
ตอนงามเนี่ย
เนาะออกทานอน ไป โอ้ขา นี่คือละ
ขางามแฮงเนาะ
งามแฮง เฮ็ดปานนี่งามแฮง
สมบูรณ์เด้บ่แห้ง
สมบูรณ์
จูมมันครับ
จูงามแฮง
จูมงามพุ่นโอ้โหถอดบอกเลย
ถอดบ่ออกขาแข็ง เห็นบ่ ดอกนึง นี่ดอกนึง นะ
ดอกใหญ่มันตัวน่ะได้ปะ
หน้าเทาอยู่ได้แกงไหลคือเก่าไป
ดอกบานมัน
ดอกบาน
ดึงจนบ่ขึ้นบานกระเด็น
ขาแข็งขนาด เห็นบ่
สามดอกเลยครับ เบิ่งซอยกันนี่เด้อครับ
<laughs> พูดเทิงๆอีกดอกนึง ขาแข็งแฮะ ไปยับไปอีก ใหญ่แฮะ อู้ขาเหลือขนาด
ได้ปะ
ได้งามคือเก่า ขาแข็งนี่นี่บ่เฒ่าเด้อจ้าบ่เฒ่าเด้อนี่ ทันบ่
คูเลยตัวนี้
หน้าคือเฒ่าอยู่เด้ แต่ขาบ่เฒ่า
ดอกแข็งเนาะ
คล้ายๆกับมันถือแดดอ่ะ
ดอกแข็งขาแข็ง
อืมมันถือแดด นี่ขา
จุ่มมัน จุ่มหน่อยจุ่มใหญ่
จุ่มน้อยจุ่มใหญ่
จุ่มโพนครับ เป็นหมู่ๆเลย
เป็นโมโมเลย งามค่ะ
กำลังเกิดก็มีเนาะน้อยๆหนึ่ง
อืม จีน้อยมัน สั่นขี้ดินพอ ปาดไปพร้อมสั่นขี้ดินไปพร้อม ขี้ดินในหัว
น้อยๆ
ค่ะ
ดินยังเต็มรังมันอยู่เนาะ
เออ พี่
หลังงามแห่งดอก
สีสดใสเลยเนาะ
เออ
แข็งขาอยู่ลึก
หักเลยครับดอกนี้ เขี่ยหัก
เกียร์หัก
แข็งบ่
แข็ง งามครับ โอ้ยดังเปาะโหลดเบิ่งสิ
กรอบนึงเนาะ ดอกน้อยไหม ออกมาถึงเลยครับ
ออกดอกเดียว โอ้แข็งคักเด้อ ดอกหนึ่งแข็งแข็งโอ้ดังเปาะเลย
ดงเปาะแล้วครับ
<laughs>
เห็นอยู่บ่
แต่บ่เห็นขาเนี่ยบ่เห็นคือกัน ขาขาวแฮะ
สามดอกเลยครับนี่นี่ถึงโน่นนี่
เริ่มดอกยังงาม
แถวริมเขื่อน
อุ้ยอะไรนี่
ยังล่ะ
<laughs> ตกใจ
ตกใจเบิด
<laughs> โอ้ขา อืมบ่ออก
ดึงบอกเลยบ่
อืม ดึงบ่ออกเลย
มักแต่ขามันแข็งดีเนาะ
แข็งดีค่ะ
พอเรื่อยๆอยู่เนาะ
อุ้ยหามาหาหาไปหามาได้แกงบักใหญ่แล้วเด้อจ้ะ
หมูใหญ่แห้งหมู
<laughs>
โอ้งามครับตัวนี้
โอ้โอ้ย
<laughs>
ขาแข็งแรง
บ่ค่อยออกเดียวมันได้เนาะ
โอ้ออกเป็นหมู่เลย
เป็นหมู่เลยพอที่เทื่อนี่สี่ห้าดอกอยู่ครับ
ม่วนขนาดเนาะ <laughs> พอเป็นหมู่นี่ม่วนขนาด
สามดอกเลยตัวนี้
สามเลยจ้ะนี่ ท่านบ่ เอา บ่
ดึงบอกเลย
ขาเลิก
สามดอกอยู่เลย ใกล้ๆกันกับบางหันนะ
ว่าแม่นสิหมู่เดียวพุ่นล่ะ ก็เอาบ่ออก
โอ้ยดังกรอบ
ดังกอดเลย
แต่แสบแฮงยำกึดๆแฮง
<laughs> แข็งอร่อยแล้วนี่
หมู่สิบเลยครับตัวนี้
เขามีคุณภาพเด้อ เขาขาแข็ง ตัวนี้เอาดอกมันไป
ไปต่อครับ เออหมูแดงดิน สีหวานครับ
ก็สิหวานมันจนหมักเนาะ ได้แต่ดอก
สามดอกเลยครับ
สามดอกนี่
ขาเสือขึ้นบ่ได้
ดอกใหญ่แฮง
อู้ดอกใหญ่แฮง
แกงหวานแท้
เห็ดขาวดินครับขึ้นมาแกม
งามครับ
ดอกเลยครับ
แถวเลยค่ะ แข็งแห้งเลยค่ะมัน อืม
ถอดบอกเลย
ถอดบ่ออก
เหนียวแฮง อู้ดอก
บ่เฒ่าเด้อน่ะ
บ่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งงาม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวขามัน
แถวโน้นก็เกิดครับ ผมจอดรถ
โอ้ยขา
หลังแหล่ครับ แหล่ขนาดหลัง สมซื่อเลย เจอความแสบสุดยอด ได้ครับมื้อนี้
มื้อนี้หมานอยู่หมานเห็ดลังแหล่เด้อมื้อนี้
เครื่องตาเนาะ
ได้ครึ่งกระตา
ครับ เครื่องตาครับ ถือว่าได้อยู่ครับซ้ำนี้ รอจนเมื่อยมาพอเฮ็ดหมู่เดียว มานเลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมอย่าลืมกดติดตามให้นักล่าถิ่นอีสานด้วยนะครับ